น้องๆจาก J&T ค่ะทุกคน น้องๆจาก J&T ค่ะมารับข้าวถึงโรงสีของเราเลยนะคะ บริการดีๆจ้ะ เอาไปแพ็คให้ด้วย <laughs> น่ารักมากเลยถ้าใครนะคะสนใจอยากจะส่งพัสดุนะคะสามารถเรียกหา J&T ใกล้บ้านได้เลยนะคะอันนี้ J&T สาขาเลิงมาจ้ะ
สาขาเลิงครับผม
จ้ะสาขาเลิงนกทาเดี๋ยวจะให้ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ของน้องไว้นะคะทุกคน น้องเข้ามารับเลยค่ะถึงบ้านเลย เดี๋ยวให้น้องยกของเสร็จก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้แจ้งเบอร์โทรค่ะ บริการที่ดีนะทุกคนเราเขาน้องเขาแนะนำดีมากเลยว่าเราจะส่งลูกค้า rate เท่านี้ราคาเท่านี้ rate เท่านี้ราคาเท่านี้คือไม่ได้คิดแต่ว่าจะเอาแบบว่ายอดเยอะๆนะคือแม่ประวานฟังเงื่อนไขของเราแล้วโอเคว่ะว้าวเลยชอบอ่ะชอบแนวทางนี้ ค่ะจ้ะเอาฝากเบอร์โทรไว้ให้มูให้
064
จ้ะ
489 1584ครับผม
จ้า
เลิงนกทากับสาขากุดชุมครับผม
ว้าวขอบคุณค่ะจ้าจ้าจ้า
ครับขอบคุณครับ
เป็นไงทุกคนเป็นไงคะเห็นไหมอัธยาศัยดีมากเลยค่ะถ้าอยากจะส่งพัสดุนะคะไปให้ลูกให้หลานที่กรุงเทพเนาะหรือให้กับลูกค้าใครที่ทำออนไลน์นะคะอย่าลืมนะคะโทรหาน้องได้เลยใครที่อยู่กุดชุมกับอยู่เลิงนกทาเดี๋ยวสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายเดี๋ยวไปแพ็คข้าวก่อนเด้อพรุ่งนี้น้องจะมาเอาอีกแล้ว
บ๊ายบายครับ
จ้าบ๊ายบายค่ะจ้า นี่ค่ะทุกคนไปแล้ว น่ารักเนาะ จ้ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายด้วยเหมือนกันเลยจ้ะบ๊ายบาย